อีกหนึ่งงานค่ะที่จัดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยกลุ่มชาติพันธุ์ม้งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้ร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองงานปีใหม่ม้งประจำปี 2568 ที่สวนอบจ.เชียงใหม่บริเวณด้านหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เปิดงานโครงการสืบสานวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ม้งจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี 2568 หรืองานปีใหม่ม้งที่เครือข่ายกลุ่มชาติพันธุ์ม้งจังหวัดเชียงใหม่ และภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-5 มกราคม 2568 เพื่อส่งเสริมสืบทอดอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีม้งเผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยชาติพันธุ์ม้ง โดยมีพี่น้องชาติพันธุ์ม้งจากทั่วจังหวัดเชียงใหม่กว่า 1,000 คนเข้าร่วมงานค่ะ
สำหรับงานประเพณีปีใหม่ม้งหรือที่เรียกว่าหน่อเป้จาวเป็นประเพณีที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางสังคมและวิถีชีวิตความเชื่อของกลุ่มชาติพันธุ์ม้งที่สืบทอดกันมาแต่โบราณเช่นการกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เทพเทวดาวิญญาณของบรรพชนรวมถึงการถือฤกษ์งามยามดีอีกทั้งยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีระหว่างชุมชนและเครือข่ายชาติพันธุ์ม้งผ่านเครื่องแต่งกายอันวิจิตรงดงาม การแสดงศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมการแข่งขันกีฬา การละเล่นต่างๆ เพื่อความสนุกสนานและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชนค่ะ
บรรยากาศ